ค่ะ ช่วงเช้ามื้อนี้เนาะ วันที่ 1 กันยายนเนาะ Yaisom ก็มาเก็บถั่วฝักยาว ข้าวโพด ผลหมากรากไม้เนาะ เพื่อที่จะไปเตรียมบุญเดือน 9ค่ะ ห่อขนมเทียนเสร็จเรียบร้อย สุกเรียบร้อย แล้วก็มาสวนค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็เลาะเบิ่งก่อนเนาะ ผักอีตู่ก็เริ่มงามแล้วค่ะพี่น้อง ทั้งหมากชมพู่ ทั้งขี้วัว หญ้าก็กำลังเขียวงามเหมือนกัน <laughs> โพดแล้ว หน้าฝน อันนี้เนาะ ช่วงหนึ่งก็ Yaisom ก็ถากถางหญ้าเนาะ ดายหญ้า แล้วก็ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัว โรยรอบต้นค่ะพี่น้อง ปุ๋ยขี้งัว แล้วก็ ช่วงนี้ Yaisom ก็ขุดกลบ ขุดดินกลบโคนต้น แล้วก็เศษหญ้าเศษฟางคลุมรอบอีกเทื่อนึงค่ะ เพื่อที่สิให้ต้นเขาแน่นนำ รากเขาก็สิได้เดินหาอาหารง่ายขึ้น เพราะว่าบางทีก็แดดเนาะ ดินก็แห้ง บ่มีความชุ่มชื้น เฮาขุด เฮาพรวน เอาปุ๋ยใส่กลบดิน คลุมหญ้าคลุมฟาง ก็สิเฮ็ดให้ดินนุ่มค่ะพี่น้อง ดินบ่แน่น ดินบ่แน่น ดินผุอะนะ อันนี้ยังไม่เสร็จนี่ สมก็จะขุดพรวนแบบนี้แหละ กลบโคนต้น ก็เฮ็ดไปวันละเล็กละน้อยค่ะ อันนี้ข่า ข่าใหญ่ไม่ใช่ข่าแดงนะคะ <laughs> เห็นข่าแดง Yaisom ก็อยากได้อยู่เนาะ สีแดงๆนะ อันนี้ยังบ่ได้คลุมค่ะพี่น้อง ขุดดินกลบเล็กน้อยนี่แหละค่ะ ช่วงหน้าแล้งกะสิได้ชุ่มชื้น ช่วงแดดๆคือกัน อีกอย่างกะ หญ้ารอบๆโคนต้นก็สิบ่ได้ขึ้น ถึงจะขึ้นก็เบาบาง เฮาก็ถอนออกง่ายแบบนี้ บรรยากาศเช้าๆค่ะพี่น้อง แดด ช่วงเช้าเห็นหมอกควันหลายๆค่ะพี่น้อง ภาษาบ้านเอิ้นว่าอายฝนเนาะ ฝนน่ะที่ตกแฮง เก็บแก้วมังกรค่ะพี่น้อง อันนี้ในสีแดง เอาไปใส่บาตรยามเช้าค่ะ แก้วมังกรก็มีแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ปลูกไม่เยอะ ก็ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้อง อันนี้ฝรั่งที่ Yaisom ปลูกเมื่อปีที่แล้วเนาะ เริ่มห่อแล้วก็มี ก็บ่หลาย ตัดแต่งกิ่งไปนำค่ะ